อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า วันนี้เรามา Harry Potter Studio นะ มาสายด้วย จองรอบไว้ตอน สิบโมง อันนี้ซื้อตั๋วมาก่อนนะ ตอนนี้ สิบโมงยี่สิบ <laughs> ได้ Activity Passport อ่ะ อุ๊ย ช่วงนี้มันเป็นธีมคริสต์มาสเลย เดี๋ยวค่อยออกมาร้านขายของ ตอนออกไปข้างนอกต้องหนาวแน่เลย
はい、ありがとうございます。お誕生日おめでとうございます。しますので、それまでは自由にどうぞお楽しみください。制作を受けたリエールお肌のスクリーンは、映画の制作時と同じ工程や撮影は可能ですので、お手は触れずにご鑑賞いただきますようにお願いいたします。デジタルガイドをご利用中の方は、まもなくガイドが始まります。ガイド
อันนี้ไม่ใช่ไก่จริงนะ เจอบ้านตัวเองแล้ว เฮ้ยสลิธีรินนะ โชว์เธอยังไม่ได้วาดสายฟ้าบนหัวเธอเลยอะ
เหรออ่ะปากกามาดิ
วาดไหม โอเค
ไม่รู้
เอามืดแล้วเฉยเลยอะโอ้ยเขาไล่เราอะ โอ้ยไม่ได้ถ่ายรูปค่ะไอ้นี่เลย ตรงนี้เป็นบันไดนะคะ ที่เราจะขึ้นไปหอพักของเรา บันไดน่าจะขยับได้เนาะ แล้วเราก็แบบไปอยู่บนบันไดอะไรเงี้ย อุ้ยนี่ไงบันไดขยับแล้ว ว้าว โอเค complete การเป็นผี ผีในภาพ <laughs> กริฟฟินดอร์ common room นะคะ คือฉันอยากเป็นสลิธีรินแต่หน้าฉันแบบเหมือนโชแชง
お伝えしていきます。実際の撮影現場でも全てがクイックに行われますので、早速始めていきますよ。ワンアクション、イエーイ。グレート
ฝั่งตัวร้ายอ่ะ
まずはライバルチームに向かって思いっきりブーブー。
อันนี้เร็วกว่า
ใหม่กว่าปีนึง
เธอ เธอเหมือนแฮร์รี่มากกว่าไอ้นี้อีกอะ
หรอ
เออ
ยอดประทับใจ
แฮร์รี่
ฉันนายขนปั้นหม้อ
ไข่ ต้องเอาไปเปิดในน้ำเหรอ ในหนังเขาสูงขนาดนี้เลยเหรอเธอ
สูงกว่าแฮก แฮก
จริงเหรอ ว้าว อันนี้เรียก Tripper Door ปะ
อืม ซิปเปอร์ดอ
เออ
あんまり印象がない。
ขยับด้วยเห็นปะ
死んではないんだっけ？死んだら死なない。え、なんかよ呼ばれなかった。
อันนี้คือห้องอเนกประสงค์ มันจะมีหอพักของวอลเดอมอร์อยู่แถวนี้ โอ้โอ้ แต่ห้องนี้ไม่เคยเห็นในหนังนะ
Urethane that are flown on a very fine wire. They're made to be pretty heavy, so they don't bob around too much. We've made all of the movements to the clock face, revealing each of the Weasley's whereabouts.
เธอหนังสือ หนังสือปรุงยา แต่เขาอยากถ่ายกับเธออะเธอมาเลย ครูใหญ่คนแรกของฮอกวอตส์นะ อ่า โอ้ ออกแล้ว น่ากลัวอยู่เด้อ โอ้ เขาไม่ให้เราเข้าไปในบ้านเหรอ
งอ
โธ่ ท้องฟ้าสดใส ได้แล้วมั้ง อย่างเงี้ยแหละ แล้วเราก็เห็นแบบดูรั้ว
さあ、こちら右手のお部屋、アズカバンの囚人の シー の再現のエリアです。で、はい、ぜひご覧になってみてください。そこから先
ว้าว ฉันว่าเราอยู่ตรงนี้ถ่ายก็ได้เธอ
Watch it! I've only got one good jump in them to begin with.
ต้องบอกไปนะหมื่น
หมื่นสามพันเยน หอบกลับบ้านไหมเธอ
สี่พันบาท ซื้อไหมหนู
หอบไหม ป้ายแท็กชื่อกระเป๋าโคตรน่ารักอ่ะที่ใส่พาสปอร์ต สามพันเยน น่ารักดูดิ ได้ใช้นะ จมูกน้องเบี้ยวๆเนาะ แต่น่ารัก เอาน้องคนนี้ไป อันนี้ไม้ใครอ่ะ
เขียนว่าดับเบิล
ดัมเบิลดอร์ไม้หน้าตาอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้
ดัมเบิลดอร์ไม่ใช่ใช้เอลโดวอนเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งได้มาตอนภาคสุดท้าย
อยากได้แผนที่อ่ะ ซื้อไปก็ไม่กล้าจดอยู่ดีอ่ะ
ซื้อไปก็ไม่ได้ใช้ทำอะไร
เออ <laughs>
นอกจากวาง ใส่ไว้ในตู้
น่ารักขนาดนี้ใครจะกล้าใช้
แล้วเฮดวิกนี่
คือพ็อปจริงๆเลยใช่ไหม
แต่พอมีเยอะก็เลยเอาไป
อ๋อเขาทิ้งพ็อปพวกนี้เหรอ เราขอกลับบ้านได้ปะ
เขาไม่ทิ้งไงเขาจะทิ้งเขาก็เลยเสียดายเขาเลยเอามาวางให้เราจ่ายตังค์มาดูนี่
เออ อันนี้รั้วกระทรวงเวทมนต์ใช่ไหม โอ้ my god กระทรวงเวทมนต์เธอโคตรสวยเลยอ่ะ กระทรวงเวทมนต์สวยมาก โอ้ my god
แสบตา คนมันจะเดินมาแบบมันจะมีมีเอฟเฟกต์ควันแล้วเดินออกมา
ถ่ายคนอื่นแล้วกันนะ ว้าว อลังการงานสร้างสุดๆไปเลย มีมักเกอร์ด้วยนะ
Now, he may not be very popular right now, as this is an animatronic pig. It was created as part of an oversized body double built in to create gifts an actor's performance. Now, allow me to step aside so we might enjoy a demonstration from our
เหมือนโรงแรมเลย มิลเค้ก โอ้ แล้วเมื่อกี้เป็นฉากกลางคืน ว้าว ร้าน ออลิแวนเดอร์ ธนาคารนะเธอ กินกอด
พวกแบบบุฟเฟ่ต์
อันนั้นไส้กรอกเหรอ ว้าว อันนี้มันคือธีมคริสต์มาสใช่ไหม และแล้วก็ถึงที่ละลายซับของเรานะฮะ กระเป๋าน่ารักอะ ดูสีเหลือง
ใบเท่าไหร่เนี่ย
เอ้ย หนังดีนะ หนังนุ่มอะ
ใบเท่าไหร่เนี่ย แปดพัน
แปดพัน
ที่จริงก็เก้าพันแหละซื้อฟ็อกกลับไปตั้งที่บ้านนะ
ซื้อนกเหรอ ฟอกเท่าไหร่ <gasps> หมื่นหก เค้กวันเกิดแฮร์รี่ กับ ลาเต้ กินได้แต่ฟองอะ ชิมเค้ก มันเดือยๆอะ เออ อืม อร่อย อืมรสสตรอเบอรี่ เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยดี ลืมถ่ายรูปคู่กับเค้กแฮะ <laughs> กินไปแล้ว เค้กอร่อยอ่ะ ไม่เลี่ยนเลย อืม